ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับนะวันนี้นะครับของแรงจากเมืองราชบุรีได้เดินทางมาถึงผมแล้วนะครับนะนี่คือเหรียญที่ร้อนแรงที่สุดณช่วงเวลานี้นะครับเมื่อวานเนี่ยอย่างที่ผมได้เล่าให้ท่านฟังนะครับว่า ผมเข้าไปดูนะครับเขาไลฟ์สดกันนะฮะ มีคนจีนนะครับมาประมูลพระรุ่นนี้แข่งกับคนไทยเรานะนี่คือเหรียญมังกรคู่นะฮะรุ่นแรกรุ่นเจ้าสัวพันล้านหลวงปู่สมานสุธัมโมที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีหลายท่านน่าจะทราบดีถึงประวัติหลวงปู่สมานนะปัจจุบันท่านสิริอายุ92ปีย่าง93ปีแล้วนะครับท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงนะได้รับการครอบบาทจากหลวงพ่อสุดนะครับและหลวงพ่อสุดท่านยังสักยันตะก้อไว้ที่หน้าอกให้หลวงปู่สมานนะเป็นเครื่องยืนยันว่า เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงครับรุ่นนี้นะครับจัดสร้างน้อยมากเพียงแค่20 ลังหรือเท่ากับ 2,000 เหรียญเท่านั้นนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างสมทบทุนร่วมก่อสร้างกุฏิให้กับหลวงปู่สมานนะที่พักสงฆ์เขายางหักนะต้องเรียนให้ทราบว่าหลวงปู่สมานท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่อยู่แบบสมถะมากนะครับ ท่านไม่มีกุฏินะฮะท่านพักอยู่ในศาลานะครับท่านพักอยู่ในศาลาแล้วก็ มีพักอยู่ในกลดนะซึ่งเป็นกลดที่ ต้องบอกว่าคือ ปะแล้วปะอีกนะครับเก่านะฮะ ปะแล้วปะอีกต้องว่าอย่างนั้นนะลูกศิษย์ลูกหาก็เลยนะครับอยากจะสร้างกุฏิเพื่อถวายท่านนะที่พักสงฆ์เขายางหักนะเนื่องจากท่านก็อายุมากนะครับ93นะ92ย่าง93ปีแล้วนะครับการันตีเนื้อเงินในลัง3เหรียญนะโดยมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยา1เหรียญ และเนื้อเงินลงยาอีก2เหรียญและการันตีเนื้อนวะโลหะในลังให้อีก3เหรียญนะครับลุ้นพิเศษนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำเต็มแผ่น เนื้อเงินหน้ากากทองคำ องค์พระราหูทองคำนะครับและตามใบรายการเนี่ยนะฮะยังได้รุ้นถึง67รายการนี่นะฮะตามใบรายการเห็นไหมครับนี่67รายการเลยนะครับนะร่วมบุญเช่าบูชาที่ลุ้นละ350บาทจัดส่งฟรีท่านไหนรับ3ลุ้น 1,000 บาทจัดส่งฟรีนะครับเขาปลุกเสกไปแล้วนะครับเมื่อวันที่7มกราคมที่ผ่านมานะครับนะตอนนี้รายการลุ้นเหลือว่างอยู่ประมาณ 40 รุ่นสุดท้ายโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายการที่เขาแถมมาก่อน อันนี้น่าจะเป็น อันนี้รายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 นะ ทองแดงผิวไฟลงยาจีวรครับ สร้าง 200 เหรียญเป็นรายการแจกในพิธีว่างั้น นี่ครับ เป็นเหรียญแจกทานลูกค้า โอ้โห สวยมาก ดูเหรียญแจกทานครับ อู้อย่างสวยครับดู โอ้โห เหรียญแจกทานนะ เนี่ยหลังยันมงกุฎพุทธเจ้าครับ อิติปิโสวิเศษเสอีครับ นี่สวยมาก แล้วยันในนูนขึ้นมานะ สวยมากเห็นไหม อู้อย่างสวยครับ โอ้เก็บไว้ก่อนนะครับ อีกรายการนะ อันนี้เป็น ไม่รู้ว่ารายการที่เท่าไหร่เขาไม่แปะมาเดี๋ยวดูก่อน อุ้ยอันนี้คือเหรียญแช่น้ำมนต์ในพิธีครับ อุ้ยไม่ใช่แช่น้ำมนต์แช่น้ำมันเสือครับลูกค้า โอ้ยลื่นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยววางแป๊บนึงครับ เนี่ย มองเห็นไหมเอ่ย นะแช่เหรียญแช่น้ำมันเสือนะครับ ในพิธีครับ ในระหว่างพิธีปลุกเสกครับนี่แช่น้ำมันเสือเน้นทางคงกระพันนะครับ นะใครชื่นชอบนะครับ จัดได้เลยนะครับ มีราคาพิเศษให้ทุกคนทุกท่านนะครับ รายการลุ้นนะครับ มีคนสั่งจองเข้ามาเยอะมากๆนะครับ จากที่ลงไปเมื่อคืนนี้นะครับ ก็จะเหลือว่างอยู่ประมาณ 40 ลุ้นโดยประมาณนะครับอ่ะขออนุญาตทำการ ตัดลังนะครับ เดี๋ยวคละเนื้อให้ท่านชมกันนะครับ รายการลุ้นนะครับ ตัดลังเลยนะครับ สดๆครับตรงหน้าท่านเลยครับทำการตัดซีนให้ทุกท่านชมนะครับ อ่ะนะครับ มาถึงแล้วครับ ของดีครับ ปีนี้ปีมังกรนะเขาบอกว่า วัตถุมงคลนะที่เป็นรูปลักษณ์ของมังกรเนี่ย ปีนี้จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ปีมะโรง ปีงูใหญ่นะฮะ ปีมังกรซึ่งเป็นปีผมเกิดด้วยนะฮะ ผมก็เกิดปีมังกรนะราศีมังกร อ่ะนี่เปิดขึ้นมาครับ มาเช็คกันว่า มีการมัดยางมาหรือไม่ครับมีการทำตำหนิเนื้อเงินไหมนะครับ เช็คก่อนนะครับ ไม่เห็นนะไม่มีการทำตำหนิเนื้อเงินนะครับอ่ะลำดับต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการ คละเนื้อเงินแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะแกะลุ้นให้ท่านชมด้วยนะครับถึง อ่ะมีอันนี้มานะครับรายการที่ 2.1 นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็น น่าจะเป็นแถมยกลังนะครับ 2.1 นะครับ กล่องสีชมพูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับว่า 2.1 เป็นอะไร 2.1 รายการพิเศษครับ เนื้อโอ้โหตัวหนังสือเล็กมาก เป็นรายการถวายหลวงปู่ว่าอย่างนั้น 2.1 มาดูกันครับ โอ้โหเป็น อุ้ยนี่รายการแถมยกลังลูกค้า เป็นเหรียญประกบสองหน้าฮะนี่ เดี๋ยวผมเปิด ใบรายการ แบบชัดๆให้ชม ผมว่าผมมีใบรายการอยู่ นี่ รายการแบบชัดๆนะรายการที่ 2.1 อันนี้คือรายการแถมยกลังครับ เขาเขียนมานะฮะ แถมยกลัง 2.1 เนื้อ โอ้ใบรายการมองไม่เห็นเลยแป๊บนึงนะฮะ ใบรายการมันคือ ด้วยความที่ว่าตัวหนังสือเล็กมากนี่ นะครับ เป็นเหรียญประกบสองหน้าครับเห็นไหม นี่นะครับโอ้โหเหรียญนี้น่าเลี่ยมมาก ลูกค้าดูครับ หันใช้ได้สองทางเลยนะครับ นะอุ่นเหรียญนี้พิเศษมากนะครับโอ้เดี๋ยวค่อยคุยกัน นะผมรู้สึกแบบ อยาก ครอบครองเหลือเกินนะอยากจะเก็บไว้ครอบครองนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายการลุ้นของเรากันดีกว่านะครับนะอยู่ตรงหน้าท่านนี้นะครับ100ลุ้นตรงนี้นะครับอ่ะขออนุญาตทำการคละเนื้อเลยนะครับ นะนี่นะครับว่างอยู่ประมาณ40ลุ้นสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะแกะนะครับให้ท่านชมนะครับ เป็นตัวอย่างนะสัก3ลุ้นนะครับ อ่ะมาชมกันครับสร้างน้อยมากนะครับตอนนี้คนตามหากันโอ้โห นะครับปัจจุบันหลวงปู่สมานก็ต้องบอกว่านะครับมี นักสะสมวัตถุมงคลชาวจีนเข้ามาเล่นหากันเยอะนะครับเนื่องจากเป็นลูกศิษย์นะของหลวงพ่อสุดที่ได้รับการครอบครูนะครับก็คือครอบบาทจากหลวงพ่อสุดนะครับ นับว่าในปัจจุบันเนี่ยนะก็มีเพียงรูปเดียวเท่านั้นนะที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะนอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับ อ่ะนะครับ พระเบาๆพอนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเนื้อเงิน3เหรียญเนื้อนวะ3เหรียญอยู่ตรงไหนอยู่กล่องไหนครับไม่มีใครรู้อย่างแน่นอนครับชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะฮะ พระกันพร้อมปากหอมคอเนาะอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ แกะลุ้นให้ท่านชมนะครับสัก3ลุ้นนะครับว่า เหรียญลุ้นด้านในกล่องนี้จะสวยขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะฮะอ่ะ เอาตรงหน้าท่านเลยนะครับ มาเดี๋ยวให้ชมสัก3ลุ้นก่อน มาดูกันว่าผมจะได้เนื้ออะไรครับเปิดขึ้นมาเฮ้ย อย่าบอกโอ้ยตกใจนึกว่าเนื้อเงินลูกค้า รายการที่25ครับ โอ้ตัวหนังสือเล็กมาก เนื้อชุบเงินลงยาธงชาตินี่ มองเห็นไหมเอ่ย คือเล็กมากครับ สร้างแค่20เหรียญ นะครับคือตัวหนังสือเล็กมากมองไม่เห็นเลย นะแต่สวยลูกค้าดู ถึงไม่ใช่เนื้อเงินแต่สวยมาก ชุบเงินลงยาธงชาติครับโอ้โหผมตกใจหมดว่าเนื้อเงิน สวยมากครับอ่ะโอเคเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมา ส่องความสวยให้ท่านชมนะอ่ะนี่ด้านบนเลย แกะให้ท่านชมครับ เผื่อมีบางท่านอุ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าเนื้อเงินนะครับลุงคำ อย่าบอกโอ้ รายการที่26ครับน่าจะเป็นชุบเงิน นะครับชุบเงินหน้ากาก องค์พระทองเหลืองครับหน้ากากทองเหลืองลูกค้า อันนี้เป็นชุบเงินหน้ากากทองเหลืองครับไม่ใช่ทองคำนะ เป็นเนื้อชุบเงินหน้ากากทองเหลืองแต่ว่าสวยมากครับดู หูด้านล่างเป็นราหูนะครับเอาราหูอมจันทร์นะ นั่งประทับบนราหูครับ หลวงปู่สมานครับ อยู่เหนือดวงพูดง่ายๆเหรียญมังกรก็ ด้วยมังกรนี่เป็นสัตว์เทพนะ เขาว่ากันว่ารายการที่51ครับ เป็นสัญลักษณ์ของฮ่องเต้สัญลักษณ์ของ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ รายการที่51 51เนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งพื้นม่วงสร้างแค่20เหรียญครับนี่ ทองทิพย์ผิวรุ้งลงยาม่วงลูกค้าดู นี่ก็สวยครับนะ เห็นไหมสวยครับเดี๋ยวผมมาส่องความสวยท่านชมนะ เดี๋ยวเราจะไปดำเนินการ แปะหมายเลขลุ้นนัมเบอร์นะครับ1ถึง100สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้นนะครับ1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะฮะ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการหยิบส่งให้เลยนะครับนะเพื่อความรวดเร็วนะฮะในการจะส่งวัตถุมงคลนะครับ นะจะเร่งส่งให้วันนี้นะครับวันนี้วันที่12มกราคมนะครับ นะขณะนี้นะฮะเวลาประมาณ 14 นาฬิกาโดยประมาณนะครับบ่าย 2 โมงนะครับ14 นาฬิกาโดยประมาณ นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดู รายการที่ผมนะแกะได้เมื่อสักครู่นี้ นะครับเป็น รายการลุ้น3ลุ้นที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้ นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านชมนะครับ โอ้โห ตอนแรกผมตกใจนะผมดีใจนึกว่าเนื้อเงินนะที่ไหนได้เป็นชุบเงินนะลูกค้าดูครับ โอ้ยละสีแบบแวววาวนะยังกับเนื้อเงินเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ท่านชมนะครับ เดี๋ยวจะส่องความสวยให้ชมนะครับเหรียญสวยมากนะต้องว่าอย่างนั้นมังกรคู่เนี่ยต้องบอกว่า คนจีนเขานิยมมากนะฮะนี่ ดูฮะดูสีดูงานลงยาซิก่อนฮะ โอ้โหลงยา หลังยัน masterpiece ด้วยฮะลูกค้าดู แล้วตอกเลขตรงไหนเอ่ย แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหาเลขให้ อ๋อนี่เลข20ครับลูกค้าเห็นไหม นี่มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับนี่นะตรงนิ้วชี้ผมนี่นะครับเห็นไหม เลข20ครับ ต่อโค้ดเหนือยันครับ นี่เลข20สร้าง20เหรียญนะครับ โอ้โหดู สวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ลงกล้องนะเดี๋ยวจะส่องให้ท่านชมนะสวยๆลูกค้า มาดูกันนะครับ ดูความสวยฮะ อย่างสวยครับ เนี่ยเลข20ชัดเจน เนี่ย หลังยันแบบนูนๆอย่างนี้เลยครับเจ้าสัวพันล้านนะฮะชื่อดีด้วยนะครับ หน้าเหมือนเป๊ะหลวงปู่สมานครับ หน้าสวยมากนั่งบนราหูครับ มังกรนี่โอ้โหเกล็ดเป็นเกล็ดเลยนะ กระจกแปดเหลี่ยมยินหยาง โอเค สวยมากลูกค้านะครับ เหรียญนี้นะฮะท่านไหนอยากได้ครับสร้าง20เหรียญ เนื้อชุบเงินนะครับชุบเงินลงยา จะว่าธงชาติด้านหลังก็นะตรงยันก็ว่าเป็น masterpiece ก็ว่าได้ นะครับสร้างแค่20เหรียญนะครับเลข20ด้วยนะเหรียญนี้ท่านไหนอยากได้นะงานลงยาแบบนี้นะครับท่านไหนอยากได้ครับ ลงยาธงชาติแนวเฉียงครับสวยๆนะผมเปิดเอาไว้ที่ ขอ400บาทนะสำหรับรายการนี้ท่านไหนรับปิดเข้ามานะครับ ท่านเชื่อไหมถ้าเขาประมูลในกลุ่มนะครับประมูลกันตอนนี้นะที่ TikTok นะ เนี่ยจบ1,000นะ1,000เนี่ยสบายๆเลยผมเปิดท่าน400นะครับเอาถูกกว่าชาวบ้านแน่นอนนะครับมาดูเหรียญถัดไปนะครับ โอ้โหตอนแรกผมเปิดขึ้นมาตกใจเลยนึกว่าเนื้อเงินหน้ากากทองคำแต่ไม่ใช่ฮะนี่คือชุบเงินหน้ากากทองเหลืองครับ นะครับ ดูฮะโอ้โหสวยมาก เหรียญนี้นะครับท่านไหนอยากได้ก็นะครับแบ่งให้ราคาบอลเดี๋ยวดูเลขกันก่อนนะ อูเลข12ลูกค้าสร้าง20เหรียญครับ ดูฮะ เลข12ครับ งานชุบเงินพ่นทรายผิวสวยๆดู เลข12ครับดู ดูหน้าหลวงปู่สมานเสียก่อนอย่างกับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะถ้าไม่บอกผมเนี่ยนะผมคิดว่าเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะ สวยมากลูกค้าดู ชุบเงินหน้ากากชุบทองนะหน้ากากทองเหลืองมันเหมือนหน้ากากชุบทอง สวยมากครับเลข12ครับโอ้โหลูกค้า ท่านไหนอยากได้ครับเหรียญนี้นี่ดูครับ สวยไหมฮะ โอ้สวยมาก เหรียญนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้400บาทเช่นกันนะครับท่านไหนอยากได้ปิดเข้ามาเลยขออนุญาตเปิดเอาไว้400บาทนะงานชุบเงินขออนุญาตเปิด400นะครับอ่ะ เหรียญถัดไปนะลูกค้าอันนี้คือทองทิพย์ ผิวรุ้งใช่ไหมฮะรายการที่51นะ ใช่ดูขอบเหลือง ทองทิพย์ผิวรุ้งครับ ลงยาม่วงจะง่วงได้อย่างไรนี่นะ นี่โอ้โห ดูงานลงยาเสียก่อนฮะ นี่เห็นไหม โอ้ย โอ้จมูกโด่งมากครับ ดูฮะ คุยพื้นลงยานะโอ้แม่เจ้าสวยจัดประหลัดบอกนี่นะ ดูด้านหลังครับ โอ้แล้วเลข12ด้วยฮะดู เนี่ยเห็นไหมฮะ ตอกทอทอนะย่อมาจากทองทิพย์นะ แล้วก็ตอกโค้ดภาษาจีนด้วยฮะตอกเป็นอักษรคู่เลยฮะ ภาษาจีนครับ นี่ โหแล้วยันสวยมากครับ เลข12เห็นไหมชัดเจนนะลูกค้านะนี่เห็นไหม ตรงนิ้วชี้ผมนี่นะฮะเลข12ชัดเจนเลย บุญงานลงยาดูฮะ ไม่ขี้เหร่เลยแม้กระทั่งทองทิพย์ผิวรุ้งไม่ขี้เหร่เลยนะประมูลจบนี่มี500แน่นอน 500-600แน่นอนครับเหรียญนี้ แล้วงานลงยาแบบนี้ครับ โอ้โหดูฮะ ดูฮะสวยไหมลูกค้าสวยไหม ดูครับโอ้โหอย่างสวยครับ ขออนุญาตเปิดเอาไว้400บาทเช่นกันเหรียญนี้ท่านไหนรับปิดเข้ามาครับขออนุญาตเปิดไว้ที่400บาทเช่นกันครับเหรียญนี้อ่ะผ่านไปรายการลุ้นยังมีครับลุ้นละ350บาทครับ เหลือประมาณ40ลุ้นสุดท้ายลุ้นละ350บาทท่านไหนรับ3ลุ้น 1,000 บาทท่านไหนอยากทราบว่าเหลือเบอร์ไหนอย่างไรก็แจ้งเข้ามาอันนี้รายการแจกทาน นะแจกทานทองแดงผิวไฟนะครับเป็นทองแดงผิวไฟลงยาจีวรครับ รายการเหรียญแจกทานโอ้โหต่อคนเป็นตัวนะ อันนี้เลขอะไรเอ่ย เลข30ครับนะแม้กระทั่งเหรียญแจกทานก็ยังสวยลูกค้าดู ดูฮะดู ลงยาจีวรสวยๆทองแดงผิวไฟสวยๆครับ เหรียญนี้ขออนุญาตเปิดไว้เบาๆครับเหรียญแจกทานทองแดงผิวไฟครับนะสวยๆแบบนี้ ขออนุญาตเปิดไว้ที่300 บาทพอลูกค้าอ่ะปิดมานะครับ ขออนุญาตเปิดไว้300 บาทครับราคานี้ให้เร็วให้ไวครับ300ครับ300ทองแดงผิวไฟเหรียญนี้นะครับมองเห็นไหมเอ่ยชัดไหมเอ่ยนะครับนี่ ทองแดงผิวไฟนะอ่ะขอ300 บาท ผ่านไปครับ รายการถัดไปนะครับก็จะเป็น เหรียญนี้โอ้โหเหรียญนี้ผมไม่อยากเปิดเลยอะ คือรายการแถมยกลังครับ โอ้ผมไม่อยากเปิดเลยฮะ คือ ลูกค้าดูฮะ เป็นเหรียญประกบสองหน้านะครับ เป็นเหรียญประกบสองหน้านะครับเป็น อัลปาก้าซาตินครับนี่เห็นนะ ดูอัลปาก้าแน่นอนเหลืองๆแบบนี้ อัลปาก้าซาตินลงยาเต็มสูตรเห็นไหมฮะ แล้วก็ประกบกับทองทิพย์ซาตินลงยาเต็มสูตรลูกค้าดู ผมเป็นเขาประมูลกันจบมี 2,000 นะเหรียญนี้ 2,000 แน่นอนลูกค้าดู โอ้เหรียญแบบคือจะว่าไปคือเป็นการ ยิงปืนนัดเดียวด้วยนก2ตัวนะท่านเช่าครั้งเดียวท่านได้เหรียญ2เหรียญเลยเห็นนะ ลงยาแบบอย่างเงี้ยนะเหรียญมังกรคู่แบบเนี้ยเห็นนะ แล้วลงยาแบบอย่างเงี้ยนะท่านโอ้โหดูฮะ โอ้โห เหรียญนี้ดูครับ ดูฮะ เหรียญนี้เนี่ยประมูลกันจบเนี่ย 2,000 กว่าครับผมดูเมื่อวานนี้ รายการแถมยกลังเหรียญนี้ดูครับ แล้วฝั่งเนี้ยเลขอะไรเนี่ยเลข20ใช่ไหมฮะนี่พอมองเห็นหน่อย เนี่ยเลข20ครับ ฝั่งนี้ ต่อโค้ดออ่างเนี่ยชัดเจนอัลปาก้า นี่ครับ ก็เป็นเลข20ต่อโค้ดฝั่งเดียวครับ โอ้โหสวยมากลูกค้าดู อ่ะเหรียญนี้นะท่านไหนอยากได้นะครับ ไม่รับไม่เป็นไรขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,500 บาทส่งให้ฟรีนะครับ ท่านไหนรับปิดเข้ามาครับ 1,500 บาทมังกรคู่เหรียญนี้ครับรายการแถมยกลังมีแค่20เหรียญบนโลกใบนี้เนื่องจากว่าเขาแถมมาลังละ1เหรียญสร้างแค่20ลังมี20เหรียญบนโลกใบนี้ครับนะแล้วเหรียญนี้ก็เลข20ด้วยนะสุดท้ายเลยสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆนะครับนะเปิดไว้ 1,500 บาทส่งฟรีนะครับไม่รับไม่เป็นไรขออนุญาตเก็บจะเอาไปเลี่ยมใช้ <laughs> นะว่ากันอย่างนั้นตรงๆกันเลยตรงไปตรงมานะครับเหรียญสุดท้ายอันนี้นะเหมาะกับสายเหนียวทุกท่านนะตามตำราของหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงนะนี่คือเหรียญแช่น้ำมันเสือครับโอ้โหเดี๋ยวแกะยังไงนะฮะ ดูลูกค้าดู แล้วลื่นมากฮะไม่รู้จะแกะออกมาได้ไหมอ่ะแป๊บนึงนะ โอ้ยดูครับ น่าจะเป็นทองแดงมันปูนะครับทองแดงผิวรุ้งอะไรประมาณนี้ เอาไม้ท่านชมก่อน โอ้โห สายคงกระพันเนี่ยห้ามพลาดเลยนะเหรียญเนี้ยนะครับ แช่น้ำมันเสือครับทองแดงต่อโค้ดทอดอ เลขอะไรสักครู่นะปัดกันแป๊บนึง เลข118นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตซูมก่อน ปั๊บนะฮะ เลขอะไรเอ่ย เลข138ครับต่อโค้ดภาษาจีน2ตัวต่อโค้ดพิเศษตรงนี้ด้วยฮะเห็นไหมตอกพิเศษตอกภาษาจีน2ตัวครับ ตอกพิเศษจริงๆครับรายการนี้ ตอกทอดอครับ รายการนี้ไม่มีให้เช่าบูชาแต่อย่างใดครับเป็นรายการเขาเรียกว่าแจกศูนย์จองนะครับ สวยมากดู โอ้ผมอยากจะเก็บไว้เองนะครับเหรียญนี้อยากจะเก็บไว้เองนะครับ ถ้าไม่มีใครรับขออนุญาตเก็บทันทีนะครับเหรียญนี้นะครับขออนุญาตเปิดไว้ที่500 บาทนะครับทองแดงรม เป็นรมดำนะหรือรมมันปูนะครับ ตอกพิเศษนะครับเลข138นะครับแช่น้ำมันเสือตามตำราสายเหนียวโดยตำราหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงนี่คือหลวงปู่สมานครับ นะขออนุญาตเปิดไว้ที่500 บาทท่านไหนรับปิดเข้ามาแช่น้ำมันเสือครับ นี่สวยๆลูกค้าดู อ่ะขออนุญาตเก็บนะครับท่านไหนอยากได้ก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามานะครับโอ้โห มันมากนะครับ เลื่อมสุดๆนะครับอ่ะนะครับท่านไหนอยากจะได้รายการลุ้นหรือรายการไหนที่ผมแจ้งไปนะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอยากทราบว่าเหลือเบอร์ไหนอย่างไรก็แจ้งเข้ามาเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบทางไลน์แล้วกันเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ